คนกรุงไม่เชื่อมั่นต่อการรับมือแก้ปัญหาน้ำท่วม ของรัฐบาลเหรอครับอาจารย์ครับ
อ๋ออันนั้นของอีกโพลหนึ่งครับ
ครับ
ของผมโพลผมเน้นคนกรุงเทพอย่างเดียวเลยผมไม่เน้นทั้งประเทศเพราะถ้าทั้งประเทศ
อ๋อของอาจารย์นี่น้ำท่วมกรุงเทพเนาะ
เราไม่ได้ถามทั้งประเทศนะเพราะว่าตอนนี้มีแต่คนกรุงเทพถาม เจอไหนใครๆก็ถามเนี่ย
อืม
อืม
เราจะท่วมไหมเราจะท่วมไหมเราจะท่วมไหมนะครับนะ
ครับ
ก็เลยเอางี้กันคนกรุงเทพจริงๆแล้วกังวลไหมก็เลยถามก็เลยว่ากังวลไหมเน้นคนกรุงเทพนะครับ
โอ้
ก็ค้นพบว่านะครับนะคนก็
ครับ
ค่อนข้างกังวลเนาะ 33% สูงสุดนะครับรองมาก็ไม่กังวลเลย27ไม่ค่อยกังวล21แล้วก็กังวลมาก17ถ้าเราดูตรงนี้เลยคนพบว่าคนที่ค่อนข้างกังวลกับกังวลมากรวมกันแล้วเนี่ยมันมี 51% เกินครึ่งมาหน่อย
อืมอืมก็ครึ่งครึ่งนะ
แสดงว่าคนกรุงเทพเนี่ย
อ่า
ครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเนี่ยนะว่า 51% เนี่ย กังวลอยู่ในทางลบ ถามว่าใครกังวลมาก
ครับ
พอผมไปดูคะแนนนะว่ามีคือว่าอัน โซนไหนที่คนกังวลมากเยอะๆหน่อย คนพบว่าไม่รู้เป็นบ้านคุณพัฒพงศ์ก่อนนะ โซนกรุงธนเหนือครับ
ครับ
โซนกรุงธนเหนือคนถึง
อ๋อ
60% บอกว่ากังค่อนอยู่ในช่วงของเป็นลบอะกังวลเยอะเลย กรุงธนเหนืออยู่แถวไหนบ้างครับ ธนบุรีจอมทองบางกอกใหญ่คลองสานบางกอกน้อยบางพลัดทวีวัฒนาตลิ่งชันครับ
โอ้โห
เลียบคลองเอาสั้นๆเลียบคลองเนี่ย
ฟัง อืม
นะคนติดคลองเนี่ยครับเขากังวลมากเลย เขาอาจจะกังวลไม่ใช่กังวลเพียงแค่น้ำจากฟ้านะคงกังวลน้ำเหนือที่หนุนมาด้วยเพราะหนุนมาเนี่ยพอมันผ่านแม่น้ำเนี่ย
ครับ
อืม
ผ่านคลองผ่านแม่น้ำบ้านเขาจะโดนกันก่อนเลย
อืม
นะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อแรกที่เห็นว่าคนเนี่ยกังวล
อืม
แต่พอถามว่า
เอ๊ะแถวแถวแถวมีนบุรีเลยแถวนั้นเขาไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวครับนอกนั้นเขาก็กังวลนะแต่ว่ามันคือกังวลน่ะพี่โก้กังวลนะครับแต่ว่ามันไม่เปอร์เซ็นต์มันไม่สูงมันคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นกลุ่มที่แบบว่า
ทางเหนือทางเหนือ อื ม
ค่อนข้างกังวลแบบธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็บางทีก็ ไม่สูงเท่าไหร่นักนะครับนะไล่กันไล่กับเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้คือเปอร์เซ็นต์สูงๆเลย นะครับเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงมากๆเลยก็คือกรุงธนเหนือ
ครับ
นะครับ พอถามว่าที่ฤดูฝนเนี่ยเรายังอยู่ในฤดูฝนเนี่ยพอใจกับการระบายน้ำของกรุงเทพไหมจัดการไอ้น้ำรอระบายได้ดีไหม คนก็บอกค่อนข้างพอใจเนี่ย42ไม่ค่อยพอใจ28พอใจมาก17ไม่พึงพอใจเลย10ถ้าดูตรงนี้เราจะค้นพบว่าคนมองในแง่ดีสูงทีเดียวถึง 59%
อืม
คือพอใจ
อืม
แสดงว่าพอ happy กับกทมที่สามารถระบายน้ำได้ดี นะครับถึง 59% นะครับนะก็คนที่พอใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแถวกรุงเทพเหนือ นะแถวเนี้ยแถวลาดพร้าวหลักสี่จตุจักรบางซื่อสายไหมบางเขนดอนเมืองเนี่ย คืองี้เขาอาจจะเคยเผชิญอะไรที่หนักมาก่อนพอเห็นระบายได้ขนาดนี้เขาก็
อืม อืม
happy ละ
อืม
นะครับมันก็เลยเขาก็พอใจนะครับส่วนคนที่ไม่พอใจแน่นอนครับแล้วก็กลับไปเขตเดิมครับโซนเดิมคือกรุงธนเหนือครับอยู่ในกลุ่มที่คนไม่พอใจสูงมาก อันนี้ก็เป็นการบ้านให้ผู้ว่าชัชชาติแล้วกับทีมระบายน้ำ ต้องไปดูพื้นที่กรุงธนเหนือให้มากๆหน่อยว่า ทำไมเขาถึงบ่นว่าการระบายน้ำมันยังแย่ทำไมเขาถึงกังวลมากเหลือเกิน
อืม
นะครับพอไปถึงข้อ3เราถามว่าเชื่อมั่นไหมว่า นะกทมเนี่ยจะป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพได้เพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็ตกบ่อยมากไอ้น้ำเหนือไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ นะครับคน 31% ค่อนข้างเชื่อมั่น ไม่ค่อยเชื่อมั่น 32 ไม่เชื่อมั่นเลย 15 เชื่อมั่นมาก 14 สูสีมากครับพี่โก้ เป็นว่าทางบวกเนี่ย51ทาง
อืม 51อีกแล้ว
เชื่อมั่น 51ทางลบ 47ครับสูสีมากเลย
เออ ครับ อืม
สูสีมากเลยทีนี้มันก็มีบางเขตที่มองทางลบมากกว่าทางบวก คือมีความเชื่อมั่นน้อยอ่ะ นะครับทางลบมากกว่าทางบวกเช่นไหนแน่นอนครับ
อืม
คงต้องเป็นเขตเดิมแน่คือ กรุงธนเหนือ เขามองในทางลบมากกว่าทางบวกแล้วอีกเขตหนึ่งครับที่น่าสนใจทีเดียวเขาดันมองทางลบมากกว่าทางบวกเช่นเดียวกันคือกรุงเทพกลางครับ
อืม
กรุงเทพกลางแถวไหนครับ
กรุงเทพกลางนี่แถวแถวเขตไหนอาจารย์
สัมพันธวงศ์ดุสิต สัมพันธวงศ์ดุสิตพระนครป้อมปราบศัตรูพ่ายพญาไทราชเทวีดินแดง
อืมอืม
วังทองหลางไปจนถึงห้วยขวาง เขาอาจจะแบบกังวลธรรมดานะแต่ว่า
อืม
พอถามถึงเรื่องตรงนี้เนี่ย นะครับนะเขากลับมีความเรียกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่น ว่ากทมจะทำได้ฉะนั้นนอกจากกรุงธนเหนือแล้วก็มีกรุงเทพกลางอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ความเชื่อมั่นมันหายไป นะครับนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับทาง
อืม
อะไรล่ะ
กทม
กทมต้องไปสร้างความเชื่อมั่นให้เขาให้ได้
อืม
เพราะเอาหนักๆเลยคือกรุงธนเหนือน่ะไปจัดการเอากรุงธนเหนือเลยเขาติดคลองตลอดแนวเลยเขารู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่เอางี้กัน
อืม
เดี๋ยวคะแนนจะหายไปซะจะเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืมอืม อืมอาจารย์เหลือตั้งครึ่งเทอม
แต่มัน แต่พูดถึงมันก็ยากไอทางกรุงธนเหนือเนี่ยนะคือน้ำมันมาตามคลองอะ
ก็
เออ
เนาะ แล้วมันก็ถ้าเกิดน้ำเหนือมันเยอะมันก็ไม่รู้จะทำไง
อืม มันก็ต้องเข้าสอบมันก็ต้องเข้าคลองเยอะถูกไหมอาจารย์
อืม
ใช่ใช่แล้วก็น้ำทะเลหนุนมันก็เข้ามาอีกอ่ะ
อืมอืม
อืม
นะมันก็พูดยากนะก็เห็นใจเขาเหมือนกันไม่รู้จะพูดยังไงเพราะเขาดันอยู่ริมคลองกันฮะ
ใช่มันเป็นพื้นที่ต่ำอ่ะแล้วมันก็โอกาสมันก็โดนสูงอยู่แล้วอย่างแถวบ้านผมบ้านแม่บ้านผมก่อเนี่ยทุ่งครุ
แต่ผมว่ากทมน่า
บางขุนเทียนอะไรนั่นมันก็ท่วมเวลาหน้าฝนนะเนาะอืม
อืม
ผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่กทมควรจะต้องหา วิธีการ บรรเทานะ บรรเทาทุกข์ให้เขาให้ได้อะนะเพราะว่าถ้าบอกว่าอ๋อเพราะคุณติดคลองเนี่ยคุณเลยต้องโดนอย่างนี้ทุกปีแหมมันพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
มัน เราหลักการที่ทำคือเราต้องทำให้เขาไม่เดือดร้อนนะไม่ใช่แบบว่ามันเป็นธรรมชาติยังไงคุณก็เดือดร้อนพูดนี้ไม่ได้
อืม
อืมอืมอืม
อืม
นะครับเหมือนอยุธยามี
อืม
แต่ว่าจริงๆตอนนี้ไม่รู้รู้สึกเหมือนผมว่าอาจารย์ผมว่าประสิทธิภาพการระบายน้ำขัง
คนบอกว่าอยุธยาน้ำท่วมทุก ครับ
มันเร็วขึ้นนะ
เออ
ผมเห็นมันก็เออแวะมันตกเราเห็นโอเคช่วงฝนตกมันก็น้ำมันก็ขังแต่แป๊บเดียวมันก็ลงอ่ะ
อืมก็ต้อง
ใช่
มัน
ยอมรับนะ
ไม่แช่อะ
ผมไม่มั่นใจว่าอุโมงค์เป็นเพราะอุโมงค์ยักษ์เขาเสร็จแล้วหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจว่าเสร็จหรือยังนะอันต้องไปถามกทม
เออ
อืมอืม
อุโมงค์ยักษ์ที่เขาทำต่อไปจากครั้งก่อนนะ
อืม อืม
ถ้าเสร็จแล้วก็ถือว่าคือตอนนี้เนี่ยพี่โก้ผมไม่กังวลน้ำจากฟ้า
อืม
ผมกังวลน้ำเหนือ
อืม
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 น้ำจากฟ้าผมไม่กลัวเลยผมเชื่อว่าอุโมงค์เนี่ยเอาอยู่
อืม
แต่ไอ้น้ำเหนือเนี่ย <laughs> มันมาทีเหมือนพายุอ่ะมันเหมือนอะไรนะสึนามิอ่ะ
อืม
ครับ
นะเหมือนเราปีนั้นปีที่เราน้ำท่วมหนักๆ54มันน้ำเหนือทั้งนั้น
อ่า
อืมอืม
นะครับนะแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเกิดมันมาจ่อคิวแถวอยุธยาเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวได้เลย
อืมอืมต้อง
อืม
แต่ตอนนี้โชคดียังโลกยังไม่ลงมา
ดูปริมาณการระบายนะ น้ำท้ายเขื่อนที่แบบนะลงมาอยุธยาเนี่ยว่าปริมาณมันสักเท่าไหร่
อืม
นะอืม
ใช่ใช่แต่จริงพูดถึงอยุธยานะครับคุณณพงศ์ผมว่าไอ้คำที่เราชอบพูดว่ายังไงอยุธยาเป็นพื้นที่รับน้ำยังไงก็ต้องยอมเฮ้ยผมว่าเราน่าจะมีวิธีคิดแบบอื่นมากกว่าวิธีคิดแบบนี้นะ
อืม
อืม
อย่าไปคิดว่าคนในพื้นที่เขาจะยอมนะเขายอมเพราะเขาไม่มีทางเลือก
อืมอืม
เราควรต้องคิดอีกแบบนึงว่าทำไมให้เขาเนี่ยอยู่ได้อะ
ครับ
นะครับนะก็ต้องวางแผนกันไปสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแลเรื่องการจัดการน้ำไม่รู้ตอนนี้รัฐมนตรีคนไหนดูแล
อืม อืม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 อาจารย์นะฮะคนกรุงเนี่ยนะสรุปแล้วคนกรุงก็ครึ่งครึ่งเนาะครึ่งหนึ่งกลัวอีกครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะบริหารจัดการพอใช้ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมสรุปอะ
ครึ่ง ใช่ใช่บริหารจัดการก็พอใช้ได้พอไปได้นะอยู่ระดับที่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าพอไปได้ไม่ถึงกับดีนักนะครับนะแต่ว่ากังวลเนี่ยจะกังวลก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับในขณะที่เชื่อมั่นก็ครึ่งต่อครึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับก็ยังเป็นภาวะความเสี่ยงอยู่แต่เอาเป็นว่าผมว่าดูแล้วมันก็ดีกว่าผมเคยเก็บโพลนี้เมื่อปี63นะครับตอนนั้นคนเชื่อมั่นน้อยกว่านี้เยอะเลย
อืม โอ้ครับเอ้63ตอนนั้นยังไม่เลือกผู้ว่าเนาะ
อย่างแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุโมงค์มันยังไม่เสร็จมั้ง
อ๋อครับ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 นะฮะ
นะครับ แล้วมันก็เพิ่งผ่าน54มาได้ไม่ถึงเนี่ยมันใกล้ๆยังไม่ถึง10 ปีดีอ่ะคน ยังจำสภาพเดิมอยู่ได้
อืมนะอาจารย์ถามเลยไปถึงว่าเขามีการคาดการณ์กันทั้งเรื่องของ climate change เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้กรุงเทพจะจมน้ำในปี73เนี่ยอาจารย์โพอาจารย์เคยถามเรื่องนี้ไหมผมเองก็พูดกันมา
ผมเคยทำนานมาแล้วว่า
พักใหญ่แล้วเหมือนกันนะ
ผมเคยทำแล้วครับนานมาแล้วว่าคนกังวลไหมที่คนบอกว่ากรุงเทพจะจมน้ำในปี73 ผมจำไม่ได้ว่าคนตอบยังไงนะแต่ก็เหมือนจะตอบว่า
ครับ
ก็ไม่คือไม่กังวลมากมายอะไรอ่ะเพราะคงเชื่อว่ามันน่าจะรอดอ่ะ
อืม <laughs> เออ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 
เพราะเขาคือเราเชื่อเรามีความเชื่ออยู่อย่างนึง คุณรักพงศ์ว่ากรุงเทพมันคือศูนย์กลางทางเศรษฐกิจศูนย์กลางของทุกอย่าง ถ้ายังไงแล้วรัฐบาลเนี่ยนะครับจะทุ่มเม็ดเงิน
ครับ
ทุกบาทที่มีเพื่อบล็อกให้อยู่
ยังไงก็ต้องปกป้องเนาะอืม
อืม
ใช่ทีนี้ผมว่ามันถึงเวลาที่ต้องคิดถึงเรื่องของการทำกำแพงกั้นน้ำขนาดใหญ่แบบเดียวคิดแบบวิธีแบบในฮอลแลนด์อะไรพวกนี้ที่เขาทำกันมาหรือแม้กระทั่งในวันก่อนดูสารคดีของประเทศอะไรนะที่เขาทำ
อืม
อืม
ขบวนการในการบล็อกน้ำไว้อะ
อืมอืม
นะครับนะผมว่าเราควรต้องคิดเรื่องนี้เลยแล้วก็เพราะเวลาในการก่อสร้างมันใช้เวลานานนะเป็น10 ปีอะกว่าจะเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างอะ
ก็นี่ไงที่คุณโทนี่แกจะถมทะเลไงถมทะเลอ่ะ
ทะเลบางขุนเทียนเหรอ
อ่า
ก็
อืม
ได้จะถมทะเลก็ได้แต่ว่าการถมทะเลไม่ใช่ถมเพื่อไปทำอสังหาริมทรัพย์นะถมเพื่อไปทำแนวป้องกันน้ำ ผมจำได้เนี่ยผมเพิ่งดูสารคดีช่องเนชั่นเมื่อวานเนี่ยมันจำไม่ได้ประเทศไหนเขาทำถมทะเลเขาทำออกไปเพื่อป้องกันน้ำอ่ะ
อืม อืม
อืม
เพื่อป้องกันบล็อกเพื่อป้องกันเมืองในโซนนะครับเล่นคือเน้นตรงนั้นก่อนส่วนที่เหลือค่อยเป็นอสังหามันไป
ครับ
อืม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 คือถ้าเราดูไอ้เรื่องของดินทรุดนะอาจารย์นะดูเรื่องของปริมาณน้ำทะเลนะในมหาสมุทรอะไรต่างๆถ้าเทียบกันนี่คือถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่ทันนะอาจารย์นะ
ผมว่าควร ได้ต้องทำ
ถ้าพูดกันอะ
มันควรคิดได้ตั้ง10 ปีที่แล้วแล้ว
อืม
นะแต่ไม่มีใครคิดนะครับมัวแต่ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ นะครับนะผมว่าได้เวลาคิดอะไรที่มันเป็นเมกะโปรเจกต์คือบางคนบอกพอพูดเมกะโปรเจกต์คนก็มองโอ้ยเดี๋ยวมันมีกินนอกกินนอกกินในเฮ้ยเรื่องนี้เดี๋ยวไว้คิดทีหลังค่อยไปคุมมันที่อยู่
อืม
เอาเป็นว่าเอาโครงการมาตั้งรอก่อน
อืม
ไม่ได้ทำสักที
อืม ครับ
เหมือนคนภาคเหนือเนี่ยผมบอกเลยนะคือผมก็ มีความรู้สึกนะว่าคนแถวเนี่ยแถวแพร่อุตรดิตถ์อะไรพวกเนี้ยนะเขาก็โดนน้ำท่วมกันมาเป็นประจำนะแถวหน้านะครับลงไล่ลงมาจนถึงสุโขทัยอ่ะไอ้เขื่อนแก่งเสือเต้นแล้วก็พูดกันไปเป็นชาติแล้วอ่ะ
อืม
พอจะทำอ่ะก็เริ่มมีขบวนการคัดค้านอยู่อีกแล้ว
อืม
ผมว่า เราถามคนแถวนั้นให้ดีดีกว่าว่า เขา happy ไหมไอ้น้ำท่วมทุกปีเนี่ยเขา balance แล้วระหว่างการมีเขื่อนกับการไม่มีเขื่อนเขาคิดว่าเขาอยากได้ยังไงเราไปถามคนในพื้นที่ดีกว่าอย่าไปถามไอ้คนที่แม่งอยู่ห่างเป็นร้อยโลแล้วไปตอบแทนน่ะ
อืมอืมอืมนะเพราะว่าพูดถึงน้ำท่วมนี่มันนะความเสียหายมันมหาศาลเนาะทั้งการชดเชยเยียวยาโอกาสเนาะโอ้มันสารพัดถ้าไม่คือปล่อยมันเป็นอย่างนี้ทุกปีนี่มันก็สูญเสียทางเศรษฐกิจไปมหาศาลเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ ใช่แล้วน้ำเอาน้ำอย่างน้ำปีเหนือภาคเหนือตอนนี้น้ำมาจากไหน มันไม่ได้มาจากเรามาจากพม่า
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราจะไปบล็อกพม่าไงให้ไปบอกเฮ้ยพม่าเฮ้ยทำนี้ไม่ถูกจะทำยังไงกับพม่าทำไม่ได้อยู่แล้วก็น้ำมันไหลมาแล้วน้ำโขงเวลามาทีจากจีนก็โครมเดียวเมื่อล้นฝั่งแล้วอ่ะ
อืม ครับ อืมอืมอืมนะไปคุยกับทางพม่าเรื่องแก้ปัญหาน้ำนี่นะก็ต้องไปให้ถูกกลุ่มเหมือนกันนะ
เขาจะแก้ยังไงครับเขายังรบกันอยู่เลย
ไปศูนย์กลางเขาก็บอกไม่เกี่ยวนี่เรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งนะกำลังรบพุ่งกันอยู่ยุ่งอีก
ใช่ครับ นะผมว่าไอ้เรื่องนี้ควรคิดได้แล้วได้เวลาที่ต้องคิดแล้วว่าเราจะทำไงอย่างเป็นรูปธรรมสักทีอย่าไปมัวแต่มองคืออนุรักษ์ได้แต่ขอให้การอนุรักษ์เนี่ยขอให้มองถึงโลกแห่งความเป็นจริงด้วยว่าสถานการณ์ขนาดนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้วเราควรทำอย่างไรนะครับเพื่อให้คนเนี่ยเขาอยู่ได้
ครับ
นะครับบ้านก็อยู่แถวนั้นก็ต้องทรมานทุกปีเนี่ยผมคิดถึงสภาพแล้วผมแบบหดหู่เลยอ่ะ
อืม อืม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  แหมนะก็สะท้อนนะครับว่าถ้าปีไหนมันไม่มีปรากฏการณ์นี้เราก็นะเฉยๆแต่ว่าถ้ามีเราก็มักจะมาฉุกคิดเรื่องนี้กันทีแต่แผนแบบจริงจังนะระยะยาวเนี่ยนะฮะมันไม่มีเนาะอืม
ใช่มัน ใช่ครับ ใช่มันต้องให้คนที่เคยเผชิญมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสมัยตอนจำได้ไหมครับคุณพระพงษ์เราคงน่าจะไล่ๆกันตอนประมาณปีไหนนะประมาณปี1314มั้งถ้าจำไม่ผิดนะที่น้ำท่วมกรุงเทพใหญ่ๆบ้านผมอยู่สุทธิสารน่ะเข้าไปเกือบ
ครับ
อืม
ครึ่งบ้านอ่ะ
อืม
นะ
อืม
น่าเห็นผมมองผมอยู่แต่ข้างบนน่ะโรงเรียนก็ปิดมันไปไหนไม่ได้มองบนเห็นคนเอาพายเรือเล่นกันนะ
เออ
อืมอืม
เออใช่ใช่นะฮะถ้าดูภาพเก่าในอดีตนี่จะพบเลยนะโอ้โหพายเรือกันในพระนครนะอาจารย์นะ
ใช่ตอนประมาณตอนนั้นเดี๋ยวประมาณเท่าไม่ถึงสิประมาณ2 2 3เท่าที่พูดผิด23 24นะตอนนั้นอายุประมาณ 13 14อ่ะตอนอยู่มัธยมต้นน่ะผมยังนั่งมองน้ำท่วมเลยจากบนบ้านอ่ะมองเห็นน้ำไหลไปเรื่อย
ครับ